ต้องสู้เลยขนาดคนเมืองนอกยังไทย เพราะหมายถึงว่าขนาด เอฟ ซี มาเนี่ยเขาไทย
ไม่ผ่านนะคะชุดไม่ผ่านแล้ว ชุดไม่ผ่านแล้วค่ะ
บอกแล้วว่าเอาไปเอาเสื้อให้อ้ายใส่
ค่ะแม่นมมักสุดนี้ เอาถือไว้คอยแน่ ก่อนจะไปจู
มันก็เหมือนชุดสีชมพูเนาะ
เออ บอมันสั่นแค่นี้ซื่อๆแต่ว่ามันยังนี่มันปิดเบิดอยู่ pattern pattern แค่ อันนี้ดี ก็คือ ก็ตื่นเต้น ก็คือ ก็คือ
เมื่อวานสั้นกว่านะ เมื่อวานแค่ผ้ามันติดเฉย
ไม่ ชุดแบบอัน pattern รอบล่าสุดนี่ของเพื่อนจะตัดของนี่สั่นแต่ว่าทั้งหลังนี่มันติดเงา เหมือนชุดชมพูน่ะเหมือนจะโป๊แต่ไม่โป๊
โอ้ บางบางทีมันก็ แต่ว่าก็ตกใจอยู่
อันนี้อยากแก้นี่อยากน้ำแก้เดี๋ยวบ่
เอออยากอายค่ะเพราะเป็นอย่างอยากอาย
หกสแบงแพงฮักนะคะ วันนี้มาในธีมชุดสีดำ กำมะหยี่ปักป้องอ้อย
ที่ตัดใหม่ไม่ได้
สวยมากเลย ใส่แล้วดูคิงน้อย ใส่แล้วดูคิงน้อย ต่างหูประดับด้วย ลายงูเกี้ยว ไป เชิญค่ะ สั่ง เห็นบอกมันมันไม่เห็น ชุดนี้มันแบบ มันตัดที่
มันเป็นแบบนี้ทุกชุด
เออ ไม่ก็สังเกตไหมชุดชมพูชุดนี้จะเริ่มไม่ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบว่าสั้นแล้วก็เห็นแก้มก้นแต่อันนี้ไม่เห็น แดนเซอร์ดีมาก
ไม่หนูเป็นคนบอกเขาเอง เป็นคนบอกเขาเองว่า
จะแล้วที่พ่ออยากแม่อยากออกตอนใจน้องนี้ เอา หอ ที่พ่อบอกมาขอ กลับคืนมา ในวันที่สายเกินไป ไอ้คงมีเสน่หา ฉันได้ทดลอง บอก ตัวน้องต้องห่างใจ แต่ก็ยังเหลือตั้งใจ ใจ หักไปน้องยังหดตา แต่แม่ต้องเจ้าที่เคยบอกรักทักแค่แก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ สวัสดีจ้า ถ้าเขา มือเกือบแสนนา วาย เพียงมองหา เป็นอยู่ใจ จับใจก็รอได้ไป บ่หูเมื่อไหร่ ได้สิลา นับจากนี้ไป สิบ่มีใคร ดอกลาจาก ตอนที่อายคืนมา กลับคืนมาหา ใจ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดประมือขอให้รวยๆด้วยจ้า จ้าเครื่องตบเครื่องห้อง
เพิ่นย่านเพิ่นบ่รวย
เตี้ย สวัสดีค่ะแอนอรดีหมอลำใจเกินแสนค่ะ
เอาคือว่าเรามารับใจเกินร้อย
เอาใจเกินแสนได้นี่ช่วงใจเกินแสนได้นี่เจ้าหูว่า
มันช่วงเจ้า
เจ้าออกมาช่วงนี้เจ้าก็เป็นคนของคอย
โอ้แสดงว่าเมื่อนี้ใครก็ยุ่ใจเกินแสน
แม่นั่งดนตรีกับแม่ได้ในช่วงนี้เห็นป่ะนี่
แม่บัวตี
หางเครื่องกับแม่ได้เมื่อกี้นี่แดนเซอร์
มากสิแม่นแต่ลาเลี้ยงซ้อยกันเนาะ
เอาเอาจังสี่ซ่าให้คอยยืมแน่จักช่วงหนึ่งยืมประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นล่ะ
เอาไปเลยก็ได้
ฮะ
ไปเลยก็ได้
ผมก็เสียเจ้าดอกผมต้องไปถามเราเอง
เสียไปเลย โอ๊ย เจ้าก็บ่มีคนของใจเราหรอเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวเดชอุดมค่ะจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องไกลเคียงที่มหากำลังร่วมใจกับหมอลำใจเกินร้อยนะคะแล้วก็ร่วมให้กำลังใจกับแอนอรดีในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะสวัสดีพี่น้องที่นั่งติดตามรับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนั่นค่ะ นะคะโอ้ยมาอุบลเมื่อกี้เพิ่งมาตะวันแดงอุบลราชธานี
ค่ะ
มาแต่ว่าเป็นอรดีแบนด์ก็คือเป็นวงเล็กของแอนนะคะเมื่อคืนก็ยังมีแดนเซอร์แต่ว่ามือนี้เพิ่นกลับบ้านไปแล้วมันเป็นมือหยุด
อ๋อ
นะคะก็เล่นมาผู้เดียวชายเดียวได้มือนี้
เมื่อนั้นไปตะวันแดงเป็นอรดีแบน
ค่ะ ค่ะ
มาวันนี้มาวงของแฟน
แต่
ก็เลยเป็นแอนเกินร้อย
เออ อัดป้า